สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้มาเจอกับยุ่งอีกแล้ว ห่างหายกันไปนานเลยค่ะ ไม่ได้มารีวิวการปลูกคุณนายตื่นสายให้ดูเลย ก็คิดว่าน่าจะปลูกกันได้แล้วเนาะ แต่วันนี้ก็มาทำรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอดีว่าเพิ่งจะได้คุณนายตื่นสายสีใหม่มา นี่ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย เอาให้ดู นี่นะคะ ชึบมาแบบนี้เลยนี่ข้างในนี้ก็จะเป็นเศษ เอ่อใบคุณนายตื่นสายที่ร่วงคากล่องนะคะ เหลืองๆเน่าๆแบบนี้แหละ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทิ้งไป ไม่ใช่สาระเลย คุณนายตื่นสายที่เดินทางมาไกล เป็นธรรมดาที่เขาจะใบร่วงนะคะ ใบเหลืองและร่วง ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ แบบนี้ก็ปลูกได้ วิธีปลูกก็คือ เตรียมดินใส่กระถาง จะใช้ กระถางเล็กกระถางใหญ่อันนี้แล้วแต่ที่บ้านของทุกท่านสะดวกได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะปลูกลงดินเลย ยุ่งก็จะแนะนำให้ทำเนินดินขึ้นมาสักหน่อยนึงเหมือนลักษณะเหมือนแปลงผักอะค่ะ คือทำขึ้นมาเป็นเนินเพื่อให้เวลาเรารดน้ำแล้ว น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ มันจะได้ ไม่เน่าเนาะ ดินที่เราใช้ปลูกก็จะเป็นที่บ้านนะคะ เราใช้ดิน ดิน แกลบเผา ทรายหยาบ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนี่ต้องตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เอามาทุบๆ หรือจะเป็นปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วทุกอย่างอย่างละหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วนเท่าๆกันเลย แล้วก็มาคลุกๆรวมกันนะคะ แล้วก็ใส่กระถางหรือว่าจะยังไงแล้วแต่เนี่ย อ่ะ กระถางที่บ้านยุ่งส่วนใหญ่ใช้ขนาดสิบนิ้วค่ะ หมายถึงหน้ากว้างนี้นะคะ หน้ากว้างกระถางนี้สิบนิ้วนะคะ เสร็จแล้ว เติมดินให้เต็ม เต็มเลย แล้วก็ก่อนปลูกเราจะรดน้ำดินนี้ให้ชุ่มนะคะ รดดินให้ชุ่มเลยแล้วค่อยปลูก แต่วันนี้ที่มาสาธิตไม่ได้รดน้ำเพราะว่าฟ้าครึ้มมาก เหมือนฝนจะตกแล้วยุ่งก็เลยไม่รดนะคะ ก็คิดว่า คืนนี้ฝนน่าจะตก ถ้าไม่ตกพรุ่งนี้เช้าค่อยมารดก็ได้นะคะ หลังจากวันที่เราปลูกไปสองวัน ถ้าเรารดน้ำชุ่มแล้วนะคะ สองวันไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ ค่อยมารดวันที่สาม โอเคไหมคะ อ่ะ เรามาปลูกกัน วันนี้ยุ่งสาธิต นี่คือกิ่งคุณนายตื่นสายนะคะ เวลาปลูกเราเด็ดยอดดอกทิ้ง ถ้าเราบอกอุ้ยเสียดายเราอยากเห็นดอก เราอยากเห็นดอกว่าดอกเป็นยังไงเราไม่อยากทิ้ง ยุ่งแนะนำอย่างนี้ค่ะ เด็ดมานะคะ แล้วปักลงไปในดินค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็บานให้เราดูค่ะ แต่เราไม่มุ่งหวังกับมันว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าดอกอะมันบานให้เราดูตัวอย่างอยู่แล้วแหละว่าไอ้สีที่เราซื้อมานะมันเป็นสีไหน และที่เหลือเราก็เด็ดแบบนี้ค่ะ นี่ เอาใบออกเลย เหลืออย่างนี้ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม ปึ๊บ นี่นะคะ เหลือแบบนี้ แล้วเราก็ปักลงไปในดินค่ะ ถ้าดินแข็งเราก็เอานิ้วนำก่อน แล้วก็ กดนะคะ ปักลงไปในดินแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็กด กดโคนให้แน่นนะคะ นี่เด็ดยอดดอกทิ้ง เด็ดยอดดอกปักไว้ก่อน อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ คุณนายตื่นสาย หรือว่า คุณนายแหวนเพชร ที่บ้านยุ่งปลูกด้วยวิธีเดียวกันหมด ดินเดียวกันหมดนะคะ เพราะว่าผสมทีเดียวใช้ทีเดียวเลย ไม่มี ไม่มีแยกประเภทนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้ว เนี่ย รูด รูดกิ่งออก เอ้ย รูดใบออก นี่ อ้าว ใบร่วงหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกได้ กระถางหนึ่งยุ่งจะใช้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิ่ง อันนี้เป็นดอกนะ ที่เราเก็บเอาไว้ดู อันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้าถึงเจ็ด กิ่งแล้วแต่ค่ะ ถ้าเราสีเรามี เอ่อ มีเยอะเป็นของเราเอง เราจะปลูกกระถางหนึ่งหลายๆกิ่งก็ได้ แต่ยุ่งแนะนำนิดนึงก็คือ เราควรเว้นที่ให้สำหรับเขาได้แตก แตกพุ่ม เพราะว่าตามข้อ ตามข้อใบแบบนี้นะคะ พอเราปักไปเนี่ย ตามข้อใบเขาจะแตกยอดออกมานะคะ แตกยอดออกมา พอแตกแล้วมันต้องยาวถูกไหม มันก็จะยาวออกมา ยาวออกมา ยาวออกมา คราวนี้ถ้าคุณปักลงไปในหนึ่งกระถางแล้วปักแน่นๆ พอปักแน่นปุ๊บ อ้าว แล้วเวลามันแตกออกมา มันจะไปอยู่ไหนอะ ถูกปะ มันก็จะเบียดกัน พอเบียดกันมากๆ พอมันยิ่งยาวมันก็จะล้ม นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณนายตื่นสายถึงยาวยาวเยื้อย้ายและยาวไม่สวยไม่เห็นฟูไม่เห็นเป็นพุ่มเลยอะไรอย่างนี้ ก็ด้วยเหตุผลนี้นะคะ ที่บ้านยุ่งปักแค่นี้ แค่นี้เท่านั้นนะคะ นี่เด็ดสั้นๆ อ่ะ อย่างนี้ก็พอไหว อ่ะ ก็ปักลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แบบนี้เอง ง่ายๆค่ะ ปลูกคุณนายตื่นสายไม่ต้องพิถีพิถันมาก ปุ๋ยเราก็ผสมลงไปในดินเลยค่ะ ขอแต่ว่าให้มันเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่ว่า เออ ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ ส่วนที่บ้านไหนที่ไม่สะดวกใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก จะเป็นใช้ปุ๋ยเคมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราปลูกไปแล้วให้มันมียอด ให้มันมีแบบโตขึ้นมาเป็นคืบ เป็น เป็นยาวแล้วสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ เราค่อยหาปุ๋ยมาใส่นะคะ แล้วก็ยุ่งแนะนำนิดนึง ไม่ต้องไปกังวลว่าเมื่อไหร่มันจะออกดอกอะไรเงี้ยค่ะ ปลูกดอกไม้เนาะ มันต้องใช้เวลา ขอให้มัน ใบงามสมบูรณ์ กิ่งงามสมบูรณ์ดีนะคะ ยอด เดี๋ยวยอดดอกมันจะสร้างเองเมื่อใบเขายาวจนถึงที่สุดแล้วนะคะ ไม่ใช่ปลูกไปสองอาทิตย์ เอ๊ะ ทำไมไม่มีดอกเนี่ยมัน เนาะ <laughs> ให้เวลามันนิดนึงนะคะ โอเคเนาะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อ๋อ เดี๋ยวลืมไป สนใจสอบถามนะคะ ทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้เลยที่ เอ่อ ไลน์ ไอ ดี hellotesttest ค่ะ ติดตามดอกไม้สวยๆของบ้านเราได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ จำได้หรือเปล่า ไม้หัวดอกสวยค่ะ บ๊ายบาย